สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ตีม้าซ้าย
วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชดดูเอลเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ก็พามาบรรยากาศนะครับ เมือง ญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็นะจับคู่มาเจอกับคุณทูมอโลนะ ทูมอโลนะครับ ช่างยันก็นะ สไตล์ม้ายงขวานะครับตอนนี้ก็เปิดรูปทรงนะซ่อนรูปนะครับเห็นคู่ต่อสู้เดินมาลักษณะนี้นะครับผมก็ซ่อนรูป แล้วก็นะฮะ รู้เลยว่านะคุณทูมอโลเนี่ยเขาเล่นม้ายงซ้าย ผมก็รับด้วย ม้าเทียมโคนในผลนะครับ นะ ก็เคยบอกเพื่อนๆไว้หลายครั้งนะครับว่าม้ายงขวานะครับเล่นกับม้าซ้ายนะครับเอาม้ายงขวารับนะมันก็เล่นได้นะครับแต่มันจะลำบากนะครับ โอ้โหเขาเปิดระเบิด โจมตีเราใหญ่เลยนะครับนะโอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวาขุนไม่ยอมขึ้นด้วย แต้มตรงนี้นะครับนะ เราจะกินตัดเข้าไปก่อนหรือจะกิน เบี้ยเอาเบี้ยกินตัดเข้าใน นะครับ อ๋อถ้าเขาขึ้นมาลักษณะนี้นะครับเขาเปิดไฟหน้าดูนะครับ แต่ตรงนี้ผมก็ เอาเบี้ยตรงนี้กินเข้าไปด้านในเข้าไปก่อนอ๋อ แล้วก็เอา เบี้ยตรงนี้นะกินตัดเข้าไปในอีกทีดีไหม นะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้นะเบี้ยขาด เอาขุนมาผูกก่อนแม่จะกินตัดด้านใน แต่นี้เขากินฉีกออกนอกผมก็ใช้ โคนกินนะฮะฝังเข้าไปเลย โอ้โหนะฮะก็ต้องดูให้ดีนะครับมันมีทางเม็ดมาแล้วเม็ดมาแล้ว เม็ดจะมาแย่โคนอย่างนั้นเราก็ต้องแย่ม้าเข้าไปก่อน นะกันขาเม็ดด้วยนะแล้วก็ให้ม้ากลับไปอ๋อแต่มันมีแท่นโคนแท่นม้าก็อยู่ ไม่เป็นไรครับเอาไปจับนะ ขัวสองไอ้ก่อนนะ โอ้โหก็โยนเม็ดมาเลยครับเพื่อนๆเอากินสิครับอย่างนี้นะครับ นะ โอ้โหเขานี่ใจถึงนะครับ หมากรุกมันต้องอย่างนี้นะครับนะซ้อมนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะครับไม่ต้องไปเกรงอะไรทั้งนั้นนะครับเล่นไม่ได้เสียเงินนะครับ หัดแต้มเขาไว้นะฮะลองแต้มเขา ทำไว้ครับเพื่อนๆ เขาตรงนี้เขาใช้โคนขึ้นมาผมก็ยัดโคนเขาไปจ่อกินม้าเข้าไปก่อนเลย เขาจะทำยังไงดี เขากินเรือผมก็ กินลูกก่อนได้ไหมกินลูกก่อนก็ได้นะแล้วก็กินเรือทีหลัง หรือจะขนกินเรือเลย อ๋อ ยังไม่เอานะครับเอาเรือกินไปก่อนดีกว่านะฮะ แล้วก็โคนยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ม้าเขาโดดไปไหนได้โอ้ม้าเขาโดดไม่ได้เขาหลบครับหนี เอาหนีแล้ว แต่ตรงนี้ก็ต้อง เอาม้าขึ้นไปอีกตัวหนึ่งตัวเดียวเสียวไม่พอ โอ้ม้าก็ไปอีก เขาก็พยายามจะเคลียร์พื้นที่ออกมาเอาโคนเอาเรือครับเอาเรือไปขึงอยู่ที่ของเจ็ดไปก่อนนะครับ มีม้าไปแล้วมีโคนไป เรือมันต่อกันไปแล้วนะครับหนึ่งลำ แต่นี้ก็ต่อโคนต่อเรือนะครับ ต่อเรือ ผมยังไม่อยากนะครับยังไม่อยากต่อนะครับแต่นี้นะถ้าต่อไปแล้วก็หมากมันจะออกเสมอเสมอกันนะครับ นะถึงเราจะมีเม็ด เราก็ยังไม่เอาดีกว่านะครับเพื่อนๆนะฮะ แต่นี้ก็ตีลุกเข้าไปทีนึงก่อน ตีลุกเข้าไปทีนึงก่อนแล้วยังไงต่อดีอะ พอยัดโขนเขาต่อไปอีก โขนต่อเข้าไปอีก กินไหมกินไม่กินถอยหลังไม่ได้ ไม่งั้นเราคั่วกินสองเอาก็ยัดขึ้นมาข้างบน ก็จะมาไล่มาเราไหม ไม่เป็นไรครับหมากรุก เราชอบลุยช่างยันต้องใส่โคนเข้าไปอีกหนึ่งดอก จะกินไม่กิน กินก็กินด้วยกินตีลุกกินลุกเข้าไปแบบแต้มนี้ก็ต้องกินลุกเข้าไป ขึ้นมาไหม โอ้โห แต้มนี้ไม่มีอะไรนะเรานะเอา ลงไป ขุมเชิงด้านล่างซะแล้ว ตามนี้ก็ เม็ดมดไม่เอาแล้วครับขึ้นไปลุยอย่างเดียวจะลุยอย่างเดียว โอ้ม้ายืนกันเนาะ เดี๋ยวจะเอาม้าไปกินเบี้ย เขาเอาม้ากินไม่ได้ แต่นี้เขาเอาม้าเอาเรือมากดม้าเรา เราก็เอา ม้ากินเบี้ยเข้าไปก่อน กินเบี้ยเข้าไปก่อน ก็จะทำยังไง โอ้โห โคนตัวบนเราก็ไปยืนสักไกลนะ ยังไม่อยู่ใน พื้นที่ เล็กโฟกัสในการโจมตี แต่นี้คุณทุมโลกเขาก็ค่อนข้างคิดหนักนะครับม้าต่อม้าแล้วก็เรือ จะไปตำแหน่งไหนโอ้ออกริมสุดก็ ไม่มีประโยชน์ อ๋อเขามาต่อแต้มนี้นะฮะ มาต่อแต้มนี้ ไม่มีเรืออย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆนะมันชนะยาก แต่นี้ก็ยังไม่อยากกินอีกไม่เอาไม่ต่อ ต่อไม่ได้นะ ต่อมันเสมอเขาเอาม้ากินม้าเราก็เอาม้ากินเอา ยังไม่เป็นไรนะ เอาเรือลงก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆนะแต้มนี้ต้องหนีเรือแล้ว นะหนีเรือถ้าเขาเอาม้ากินเราก็เอาม้ากินก็ยังไม่ขาดอยู่นะ ม้าก็ยังพอกลับได้ นะครับ ก็แต้มนี้ก็ต้องใช้ จินตนาการเยอะๆหน่อยนะครับนี่ หมากันไว้ไม่ให้ออกอีกเราอยู่ที่ของเจ็ดเขากินเราแล้วก็ กินด้วย ถ้าเขามายัดโคนกินเม็ดเราจะทำยังไงเนี่ย ตามนี้คุณโทโมโร่นะ ก็เล่นหมากรุกนะครับก็ต้องพยายามนับตัวด้วยนะ เราเหลือตัวอะไรเขาเหลืออะไรนะครับ เขาเรียกเทรดหมากนะสู้กันได้ไหมเป็นรองเป็นต่อแต่นี้เขาโคนขึ้นมาต่อเรานะครับ ผมเห็นตำแหน่งเอาม้าตีลูกคาดได้นะกินโคน แล้วก็ กินโคน ตีลูก ตีลูกกินโคนได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาใช้เอาเรือมากินก่อนเนี่ยเราเสียสองนะครับ แต่ตรงนี้ผมก็เลยยังไม่เอานะไม่เอาแต้มนี้นะ ถ้าเอาม้าตีลูกนะฮะเขาใช้เรือกินนะครับโอ้โหเราก็ใช้เรือกินแล้วก็เขากินโคน ก็ยังไม่อยากเล่นนะครับแต้มนี้นะ แต้มนี้ก็เลยเอาโคนไปไล่เรือซะเลย โคนไปไล่เรือเรือไปไหนเรือจะไปไหน โน่นริมกระดานเข้าไป ไปริมไหม ไปริมไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องพยายามนะโดดม้าออกมานะครับ เอาม้ามาจับโคนได้อีกทีนึงนะครับ นะหมุนตำแหน่งหายดีโอ้โห ก็ใช้ ม้ากินเลยนะครับเอากิน จ่อโคนไปด้วยอ๋อแต้มอย่างนี้นี่เองเอา หลบไปหลบไปเราก็หลบ จ่อเบี้ยไว้ กินไปทีละตัวทีละตัวละตัวเดี๋ยวก็หมด เอาแต่นี้ก็ตีลุกเข้าไปก่อนแล้วก็กินลุกเข้าไปอีกทีนึงไปไหนเอามานี่ก็ กินเบี้ยเข้าไปอีกทีนึง มันต้องอย่างนั้นแหละข้างล่างไม่ขาด เนาะเบี้ยกินแล้วก็เอาเรือกินลุกโอ้โห กินอิ่มโอ้ยแต้มนี้นะผม โอ้เห็นใหม่เห็นใหม่เอาใหม่แต้มนี้เผด็จศึกเลยครับ ยังไงก็ไม่เปรียบ เม็ดตัวแล้วก็กินลุกเข้าไปเลยนี่ เผด็จศึกเลยครับแต้มนี้ก็ตีลูกคาดเข้าไป แล้วก็กินเรือเข้าไปนะครับ แล้วก็วิ่งนะครับขุนวิ่งไปเลยโอ้โหเบี้ยเรามีกี่ตัวนะหมด5ตัวพออยู่แล้วครับ โอ้โหแต้มแบบนี้นะเผด็จศึกไปเลยนะครับ นะยังไงก็มีเบี้ยเทียมนะ ไม่ต้องกลัว ขัดได้เอาก็ขึ้นมาก็ขัดนะ เอามากันไว้ก่อน กันก็แทงแล้วก็ขึ้นไปขึ้นไป เกมนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับนะแทงเข้าไปนะ แล้วจับกินเบี้ยอีกตัวก็คงจะเรียบร้อยนะครับนะ พอ4-5ตัวเอาลงไปก็ขืนเอาขุน ขึ้นไป เม็ดมั่งเม็ดมั่ง เอาไปช่วยๆกันเอาไป หงอยหงายก่อนเอาหงายเข้ามา เม็ดไปเม็ดไปเอาก็ยอมแพ้ไปเลยครับนะฮะ ก็ ทนไม่ไหวนะครับนะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับ มีเวลาว่างก็เจอกันได้บ่อยๆนะครับวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อ๋ออย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย